อันนี้คือสั่งได้ไม่อั้นทุกคนบอกไว้เลยนะสองชั่วโมงสั่งทุกอย่างที่กินเนี่ยได้ไม่อั้นกุ้งมังกรเลยปะล่ะซาซิมิไปเลย อืม เออเบคอนเนื้อ อืม หนึบหนึบหนับหนับอ่ะทุกคน เสือร้องไห้ กุ้งมังกรอบชีสแบบร้อนๆเลยทุกคน ชีสเยิ้มๆนี่ว้าว นี่ กุ้งมังกรค่ะมา อืม ชาบูเนื้อแกะไม่เคยรีวิวที่ไหนมาก่อนเลยทุกคนมาร้านนี้ร้านแรกเขามีเนื้อหมี่ไหมอะไม่น่ามีเนาะ ร่อยร่อยเว้ยเห็นมีนูไหมเห็นมีนูไหมเห็นมีนูมังไม้พอเท่าจับได้พอเท่าจับได้อยู่ในป่าเอ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Nuree อีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะ Nuree อยู่ที่ร้านนี้เลยทุกคนชาบูเห็นหมี อย่าผวนเด็ดขาดถ้าผวนปุ๊บความหมายจะเปลี่ยนเลยนะคะบอกเลยว่าร้านนี้นี่มีหลายสาขามากวันนี้ Nuree อยู่ที่สาขาสุขาภิบาลห้าเขามีเพลงประกอบร้านมาตั้งแต่ Nuree เรียนมหาลัยเลยนะคะเห็นมีนูไหมเห็นมีนูไหมเห็นมีนูมังไหมพอเท่าจับได้พอเท่าจับได้อยู่ในป่าเออร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านชาบูแบบบุฟเฟ่พรีเมียมเลยทุกคนแล้วก็มีหลายราคามากเริ่มต้นที่สองสี่เก้าเองทุกคนยาวไปถึงสี่ร้อยกว่าบาทแล้วก็ไปที่แปดแปดแปดแล้วจะบอกว่าวันนี้นะคะ Nuree จะมาลองมาลองโปรแล้วก็มากินหัวละแปดแปดแปดเพราะว่าหัวละแปดแปดแปดคือคุ้มมากๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะร้านนี้นะคะจะอยู่ที่สุขาภิบาลห้าเนาะเดี๋ยว Nuree ขึ้น จี พี เอส ต่างๆให้เลยนะคะซึ่งร้านนะคะเปิดปิดเวลากี่โมงขึ้นข้อมูลให้ตรงนี้เลยแบบชัดเจนกันไปเลยว่าเปิดปิดกี่โมงวันไหนอะไรยังไงบ้างแต่ตอนนี้เราเข้าไปดูในร้านกันค่ะไปค่ะเห็นเมนูมาเห็นเมนูมาร้านใหญ่โตมากและที่สำคัญลานจอดรถกว้างขวางมากข้างล่างทุกคนลานจอดรถเยอะมากโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันจ้า
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไม้พอเท่าจับได้พอเท่าจับได้มาแต่ในป่าเลี้ยงมาสามปีมันน่ารักดีมันน่ารักนักนะตั้งชื่อแม่นหวาตั้งชื่อแม่นหวามีห้อง
นี่เลยนะคะทุกคนอันนี้คือราคาเริ่มต้นของร้านเลยแค่สองสี่เก้าได้กินอะไรบ้างนี่เซตหมูเซตอะไรต่างๆนะคะหมูคุโรบุตะเบคอนสันคอต่างๆก็ได้กินหมดแล้วก็มีพวกลูกชิ้นมีกุ้งก็ได้กินนะคะนี่ตับมงตับหมูอะไรต่างๆได้กินเยอะไปหมดเลยนะคะแล้วก็น้ำดื่มต่างๆนะคะตามนี้เลยแล้วก็ถัดขึ้นมาอีกก็จะเป็นเซตสี่แปดเก้าตัวนี้นะคะสี่แปดเก้าเขาก็จะมีแบบกุ้งมังกรอบชีสด้วยเพิ่มเติมขึ้นมาจากสองสี่เก้าคือได้กินกุ้งมังกรอบชีสได้กินเนื้อเสือร้องไห้เนื้อแองกัสเนื้อต่างๆก็มาแล้วก็น้ำซุปหม่าล่าด้วยแล้วก็มีเป็นพวกซูชิโรไม่อั้นด้วยนะคะในสี่แปดเก้านะคะแต่วันนี้ค่ะ Nuree มาทั้งทีจัดเซตนี้เลยทุกคนจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขามีแบบโปรพิเศษสำหรับใครนะคะที่สมัครตัวนี้เลยเป็นบัตรสมาชิกของทางเห็นหมีบุฟเฟ่ชาบูนะคะตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าสมัครนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อปีบุฟเฟ่นะคะต่อหัว หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทจะเหลือแค่ แป ดแปดแปด เท่านั้นทุกคนนี่แปดแปดแปด ได้ได้บางทุกคนดูเธอแค่เซตต้อนรับตัวเนี้ย welcome set ตัวเนี้ยคือคุ้มมากแล้วอะในราคาแปดแปดแปดอะทุกคนสมัครแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อปีแล้วใช้ได้ตลอดใช้ได้ทุกครั้งที่มากินในเวลาหนึ่งปีได้กุ้งมังกรหนึ่งตัวกุ้งแม่น้ำสองตัวไข่ปลาแซลมอนหอยเชลล์ญี่ปุ่นซูชิครีมปลาตาเดียวอีกสองคำทุกคนเซตนี้ก็คือคุ้มแล้วอะแปดแปดแปดอะแล้วนอกจากนั้นนี่จ้ะมาทางนี้เลยแซลมอนซาซิมิก็ได้กินกุ้งแม่น้ำก็ได้กินแบบไม่อั้นนะเน้นว่าแบบไม่อั้นทุกคนแล้วก็นี่จ้ะเบคอนเนื้อออสเตรเลียและนี่ค่ะร้านอื่นยังไม่ค่อยเห็นเลยนี่เนื้อแกะสไลด์แปดแปดแปดได้กินเนื้อแกะสไลด์แบบไม่อั้นเนื้อเสือร้องไห้เนื้อแองกัสต่อด้วยนี่ทุกคนซูชิโรถ้าเกิดว่าเราสั่งเยอะก็จะได้มาเป็นนี้เลยจ้ะเป็นบันไดอย่างนี้เลยเซตอื่นๆก็ได้กินเหมือนเดิมปกติทุกอย่างในร้านถ้าเกิดว่าแปดแปดแปดได้กินทุกอย่างในร้านเลยทุกคนหมูคุโรบุตะเบคอนเนื้อสันคอเนื้อน่องลายแล้วก็พวกอาหารสำเร็จนะคะปลาซาบะย่างนี่ยำแซลมอนซูชิหน้ากุ้ง burn ไฟอันนี้คือกินไม่อั้นวากิว burn ไฟนะคะนี่เยอะไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดเลยทุกคนแซลมอนดองซีอิ๊วกุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็น้ำดื่มเมนูสองใบคือได้กินหมดเลยถ้ากินหัวละแปดแปดแปดทุกคนคือคุ้มมากๆครั้งแรกนะคะก็ทานสี่คนต่อโต๊ะนะถึงจะใช้บัตรได้ถ้าเกิดว่าห้าคนปุ๊บก็ต้องใช้บัตรสองใบแต่สี่คนก็คือเยอะแล้วแล้วครั้งต่อไปกี่คนก็ได้และความปังของที่นี่นะคะก็คือเวลาเราสั่งอาหารเนี่ยเราไม่ต้องติ๊กใส่กระดาษทุกคนเราแค่ใช้มือถือของเราเนี่ยสแกน คิว อาร์ code แล้วก็สั่งออเดอร์ในมือถือได้เลยเดี๋ยวเรียกน้องพนักงานมาเอา คิว อาร์ code มาสแกนเนาะนี่อย่างที่บอกนะคะวันนี้หนูรีกินเซตนี้เลยแปดแปดแปดตัวนี้นะคะคือกินทุกอย่างในร้านได้ไม่อั้นนี่เราก็จะได้นี่เรากินหนึ่งคนใช่ไหมคะหนึ่งคนแปดแปดแปดก็จะได้ คิว อาร์ code มาเสร็จแล้วปุ๊บทำปรื้อคะเรามือถือเนี่ยสแกนเลย ติ้งนี่ขึ้นมาแล้ว เรื่องเรื่องนะคะ นี่มาเลยเห็นไหมนี่เห็นไหม
เนื้อสั้นคอเนื้อเสื้อร้องไห้เองกั
แล้วพวกซูชิพวกนี้นะคะถ้าเกิดว่าสั่งแบบเจ็ดคำขึ้นไปก็จะมาเป็นแบบนี้เลยมาแบบแบบบันไดแบบนี้เลยทุกคนคือพี่พนักงานก็คือเป็นคนใต้เหมือนกันเมื่อกี้คุยไปคุยมาคือคนใต้เหมือนกันแรงตายกันนะคะนี่เราก็ติ๊กเลยทุกคนเอาได้มั่งนะคะนี่ข้องทะเลแล้วก็กดออเดอร์ส่งเข้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาเสิร์ฟนะคะโอเคเดี๋ยวข้อตัวสั่งก่อนนะจ๊ะมาทุกคนตรงโซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนบริการจุดของทานเล่นตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของน้ำจิ้มน้ำจิ้มเยอะแยะมากมายนะคะนี่มีโซนพริกนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะนี่พริกกระเทียมคือครบใครที่ชอบกินพงกินเผ็ดนะคะตัวมาลงมาล่าต่างๆนะคะอะไรนี่อันนี้เป็นจุดแรกเลยนะคะเป็นส่วนของของทอดหมึกทอดทุกคนหมึกชุบแป้งทอดกับไก่ทอดไหมแขของทอดก็คุมแล้วนะคะจุดนี้ก็จะเป็นอ๋อบาร์บีคิวนะคะเนื้อบาร์บีคิวนะคะแล้วก็เป็นพวกลูกชิ้นต่างๆก็มาย่างกินได้เลยทุกคนครบครันนะคะพอเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นไอศครีมบุฟเฟ่เครื่องดื่มไม่อั้นจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่สามารถตักเองได้หมดเลยผักต่างๆไข่ลูกชิ้นหมูเนื้อหมูต่างๆอันนี้ที่เป็นส่วนที่แบบเราจะตักเองนะคะร้านนอกจากจะมีตรงนั้นแล้วชั้นบนก็มีทุกคนติดแอร์เย็นสบายมากนะคะมานี่ทุกคนมาแล้วนะคะ ของเขานะคะจะเป็นทั้งแบบชาบูด้วยแล้วก็เป็นแบบปิ้งย่างด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากกินปิ้งย่างเนาะก็ย่างในหม้อฝั่งนี้ได้เลยแล้วก็ใครอยากกินชาบูก็ต้มนี้เลยหรือว่าเลือกเป็นสองน้ำซุปก็ได้เลยนะคะแล้วแต่นะคะหนูรีอันนี้หนูรีเลือกเป็นปิ้งย่างฝั่งหนึ่งแล้วก็เป็นน้ำซุปฝั่งหนึ่งก็จะสั่งเป็นน้ำซุปหม่าล่ามานะคะจะเป็นลักษณะนี้เลยแล้วก็อาหารเริ่มทยอยมาแล้วทุกคนนะคะนี่เนื้อเนื้อต่างๆก็เริ่มมาแล้วนะจ๊ะ
น่ารักจังหูไปกินชาบูด้วยกันไหมน่ารักอีตายมาอ้อนใกล้ๆได้ไหมเธอ อยากป้อนเธอ อยากกินกับเธอข้างหม้อที่มันเดือดปุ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 ด
มาแล้วทุกคนตอนนี้นะคะอาหารที่เราสั่งมาก็คือเต็มโต๊ะเต็มที่เต็มทางไปหมดเลยนะคะชาบูเห็นหมีจ้าทุกคนยังไม่ได้บอกนะคะว่าร้านนี้เนี่ยสามารถนั่งกินได้ยาวๆไปทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีหรือว่าสองชั่วโมงเต็มๆกันไปเลยค่ะนะอย่างที่บอกว่าวันนี้หนูรีนะคะนั่งกินหนึ่งหัวนะคะหัวละแปดร้อยแปดสิบแปดบาทจาก หนึ่งพัน กว่าบาทนะคะเพราะว่าหนูรีสมัครบัตรสมาชิกของทางร้านนะคะแค่สองร้อยกว่าบาทนะคะกินแปดร้อยแปดสิบแปดบาทเนี่ยได้ทั้งปีเลยทุกคนนะมากี่ครั้งก็สามารถสั่งหัวละแปดร้อยแปดสิบแปดบาทได้ทั้งปีกันไปเลยนะคะแล้วก็ครั้งแรกที่เรามานะคะพอเราสมัครบัตรเสร็จใช่ไหมคะสมัครบัตรปุ๊บเราก็บอกว่าจะกินหัวละพันกว่าบาทก็จะลดเหลือแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทแล้วถ้ามาครั้งแรกเนี่ยก็สามารถลดได้ทั้งหมดสี่คนต่อโต๊ะเลยนะคะต่อหนึ่งบัตรนะคะอันนี้ได้คนละถาดเลยนะอันนี้ได้คนละถ้วยอย่างนี้เลยนะคะนะคะถ้าเกิดมาสี่คนก็ได้อย่างนี้สี่อันนะคะถ้าเกิดว่าหัวละแปดแปดแปดเนาะเรามาเริ่มจากนี่เลยคนเป็น welcome set ทุกคนนี่กุ้งมังกรเลยปะล่ะเราจะกินแบบสดเลยก็ได้หรือว่าแบบต้มกับหม่าล่าก็ได้แล้วแต่นะคะใครชอบกินสดก็สดไปเลยขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ เพื่อความฟินนี่ โอ้ นี่ ทุกคนได้กินกุ้งอันนี้ก็คือแบบคุ้มแล้วนะเราจะเอามาลวกกับน้ำหม่าล่าก็ได้หรือจะกินสดก็ได้เดี๋ยวขออนุญาตกินสดกับจิ้มเป็นแบบวาซาบิไปเลย อันนี้เลย อืม อืม เนื้อไส้เนื้อกรุบสดมากๆขอกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย ซีฟู้ดแบบสดๆกินแบบแบบ ซาซิมิไปเลย มา อืมตามด้วยไข่ปลาแซลมอน กรุบๆไปเลย อืมมันแตะโบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะในปากอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแบบเปรี้ยวเผ็ดได้แรงถูกใจคนใต้แบบหนูรีมากเป็นร้านชาบูที่ให้ครบครันมาก นี่แล้วก็มีหอยโอตาเตะด้วยมาในเซ็ต welcome นะคะนี่กินกับซีฟู้ดบอกซีฟู้ดเขาด้วยมาอ๋อ อืมเนื้อหอยหวานมากซูชิหน้าปลาไหลญี่ปุ่นจ้ะนี่ นี่เยิ้มๆเลยไม่ต้องจิ้มนะทุกคนมาแบบนี้เลยเต็มปากเต็มคำมากค่ะ อืม หวานหวานเค็มๆอ๋อแล้วก็นี่จ้าแซลมอนดองโชยุมากับสาหร่ายแล้วก็กุ้งเทมปุระอันนี้คือสั่งได้ไม่อั้นทุกคนบอกไว้เลยนะสองชั่วโมงสั่งทุกอย่างที่กินเนี่ยได้ไม่อั้นหวานหวานเค็มๆ แซลมอนซาซิมิค่ะชิ้นหนากำลังดีเลยมา แซลมอนซองชิ้นเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ อืมของร้านนี้สดมากอันนี้คือเป็นเบคอนเนื้อจ้ะเบคอนเนื้อเราจะย่างหรือจะต้มก็ได้หมดเลยเพราะเราเลือกเป็นสองฝั่งทุกคนแต่เราเลือกแบบเป็นชาบูก่อนมาลงไปเลย นี่ อืม และน้ำจิ้มของเขานะคะก็จะมีเป็นน้ำจิ้มสุกี้ดั้งเดิมน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยอันนี้เราเติมพริกเติมอะไรได้หมดเลยนะคะเนื้อนะคะมา เบคอนเนื้อตอนนี้เราทำเป็นแบบชาบูอืม นี่ราดน้ำจิ้มเลยค่ะ เออเบคอนเนื้อชาบูเห็นมีนูมาเห็นมีนูมาเห็นมีนูมา อืม หนึบหนึบหนับหนับอ่ะทุกคนมันมีความนุ่มของส่วนที่มันติดมันอ่ะต่อไปทุกคนเสือร้องไห้นี่ทั้งหมูทั้งเนื้อกินไม่อั้นนะคะในราคานี้เนาะเขาจะให้เนยมาพร้อมเลยทุกคนก็ย่างเนยไปสิคะหอมที่สุดแล้วก็เขาจะมีเป็นอันนี้เป็นน้ำราดน้ำหมักนะคะหมักเนื้อเวลาย่างก่อนย่างได้เลยนี่เดี๋ยวเราก็เอาลงเลย มาทีละแผ่น โอ้ยปุ๊บปะปุ๊บปะมาทุกคนได้กินทั้งแบบย่างแล้วก็แบบชาบูนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยมาด้วยกันเนี่ยบางคนชอบกินน้ำบางคนชอบกินย่างเนื้อย่างเนยจ้า นี่ ย่างเนยหอมมากทุกคนอยากให้ทุกคนได้กลิ่นแล้วเราก็ทำการนี้จ้าราดลงไปเลย อุ้ยราดน้ำจิ้มแบบนี้เลยค่ะ เสือร้องไห้นี่จ้ะ อืม feel แรกเลยคือเลยไหมหอมเนยมากเนื้อนุ่มมากทุกคนเสือร้องไห้อะมันจะมีความแบบติดมันอะเนื้อมันเลยนุ่มมากแล้วบวกกับน้ำจิ้มที่เราผสมความเผ็ดๆอะมันร่อยๆเวอร์อันนี้คือจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของร้านเนื้อแกะชาบูเนื้อแกะไม่เคยรีวิวที่ไหนมาก่อนเลยทุกคนมาร้านนี้ร้านแรกนี่ ชาบูเนื้อแกะค่ะลงไปเลย อืม เนื้อแกะนะคะเอาให้สุกดีกว่านะฮะหม่าล่ามันเผ็ดอยู่แล้วเนาะเราก็ขอจิ้มอันนี้ดีกว่าจิ้มกับพอนสึ ชาบูเนื้อแกะเห็นหมีไหมแต่ตอนนี้เห็นแกะอยู่นะเขามีเนื้อหมีไหมอะไม่น่ามีเนาะ <laughs> มาเนื้อแกะกับน้ำจิ้มพอ พอนสึจ้ามาจ้า อืมเธอเนื้อแกะมันหอมมากเลยอะมันกินคล้ายๆเนื้อหมูผสมเนื้อวัวเนื้อแกะอะอร่อยดีพักยกมาที่ซูชิบ้างค่ะแน่ซูชิปลาตาเดียวไม่ต้องวาซาบิทุกคนตอนนี้เริ่มแพทแล้วแพทมาลาเลยนะคะมา อืม อืมอะไรมาอีกอ่ะลืมไปเลยอ่ะฮันชี่โรมาแล้วก็กินเลยสิคะมาแล้วก็กินเลยไม่ต้องจิ้มเลยทางนั้นเอาแบบสดๆเลย อืมข้างในละมุนมากอันนี้อะไรหางกุ้งเหรอ อืม มันหอมแล้วมันแบบนุ่มๆละมุนละมุนนะทุกคนเนี่ยมันมีความกรอบของอันเนี้ยแป้งอันเนี้ย อืม มาตรงนี้บ้างเป็นซูชิโรแบบขั้นบันไดนี่จ้ะ ตัดกำลังตัวเองก่อนนะคะกินซูชิไปก่อนเลยเพราะอยากกินมาก อืมกินเนื้อกับไข่แซลมอนมา ว้าว อืม กรึบกรึบอ่ะ อร่อยอ่ะ กุ้งดองโชยุค่ะ นี่บวกกับนี่จ้ะแซลมอนดองโบะไปเลยกับซาลาย ร่อยร่อยเวอร์ อืมน้ำดองตีขึ้นมาเลยอ่ะแต่เนื้อกุ้งเนื้อแซลมอนคือหวานมากหอมงาด้วย
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมั่งไหมพอถ้าจับได้พอถ้าจับได้มาแต่ในป่าเลี้ยงมา
ทองปลาแซลมอนย่างค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นแบบเมนูแนะนำของทางร้านนะ นี่ อายา อืม นั่งกรอบหมา ทุกคนแปดแปดแปดคือมีเมนูหลากหลายมากนี่กุ้งมังกรอบชีสแบบร้อนๆเลยทุกคน ชีสเยิ้มๆนี่อยู่ในไลน์บุฟเฟ่นี่ด้วยว้าว นี่ นี่ กุ้งมังกรอบชีสอยู่ในไลน์บุฟเฟ่นี่แล้วทุกคนกุ้งมังกรค่ะมา อืม อืม สดกรอบแปดแปดแปดได้กุ้งมังกรไปแล้วสองตัวแล้วก็สั่งได้อีกไม่อั้นมาอีกแล้วจ้ะ กุ้งแม่น้ำอบชีสในเซ็ตแปดร้อยแปดสิบแปดบาททุกคนก็จะได้กินเหมือนที่นูรีกินอย่างนี้เลยคุ้มจนปวดหัวเลยอ่ะแปดแปดแปดอ่ะเนี่ยนูรีมาถึงนูรีใจแค่แปดแปดแปดมาทุกคนนี่ กุ้งแม่น้ำเมื่อกี้เป็นกุ้งไอ้นี้ไปแล้วเนาะมังกรนี้เป็นกุ้งแม่น้ำอีกแค่ได้กินกุ้งก็คุ้มแล้วอ่ะ อืม แล้วมันหอมชีสมากมันมันมันอะ อืมเดี๋ยวขอตัวย่างแล้วก็ชาบงชาบูกินต่อนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวพอกินนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปต่อบิงซูกันจ้านี่ดูซ้ำชั้นย่าง อืม
ท้ายด้วยของหวานมากมาย ไอติมผลไม้มากมี
มาแล้วค่ะที่บอกว่าแปดแปดแปดก็จะได้บิงซูด้วย นี่บิงซูนมสดจ้ะ อืม มาแบบสดชื่นสดชื่นกันบ้าง หวานมันเลยอ่ะอันนี้คือรวมอยู่ใน เลทแปดแปดแปดแล้วนะทุกคน โอเคทุกคนวันนี้นะคะก็มากินกันแบบจัดเต็มในโปร แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะถ้าเกิดว่าสมัครสมาชิกเนาะจาก หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทก็เหลือแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทแค่สมัครสมาชิกแล้วก็ใช้ได้ตลอด หนึ่ง ปีเลยนะคะสำหรับใครนะคะอยากจะมากินชาบูเห็นหมีเนาะก็ตอนนี้เขามีทั้งหมดหลายสาขาเลยสาขาที่รีมาคือสุขาภิบาลห้าเนาะก็ตามกันมาได้หรือว่าอยากไปสาขาไหนใกล้ๆก็ไปสาขานั้นเลยเดี๋ยวขึ้นข้อมูลต่างๆให้นะคะแล้วอย่างที่บอกนะคะก็คือสองชั่วโมงกินได้แบบไม่อั้นสั่งได้แบบจุกๆเลยโดยส่วนตัวเนี่ยถือว่าร้านนี้ถือว่าคุ้มนะเริ่มตั้งแต่สองร้อยสี่สิบกว่าบาทจนถึงแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะยิ่งถ้าเกิดสมัครสมาชิกเนี่ยก็จะได้ลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะครั้งแรกที่มาก็ลดไปเลยสี่คนนะต่อหนึ่งบัตรเนาะใครอยากจะกินนะเดี๋ยวขึ้นข้อมูลต่างๆให้ในคอมเมนต์แล้วก็ในในเพจเนาะก็สามารถตามมาได้จ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้ารีรีดูรีรีดูรี
รีนูรีนูรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์